ได้เงินเดือนแล้วบ่
ได้แต่เงินอุดหนุน
โอ้ยเนาะชีวิตพี่น้องเอ้ยได้แต่เงินอุดหนุนเรายังบ่ได้แบบ
ยังบ่ได้รัฐ
ยังบ่ได้รับอันเป็นแบบว่า เขาเรียกหยังก็
นำนะ
รัฐกร
รัฐกร
ได้แต่พลกร
เก้าปี ยังบ่ได้
อืมน่าเห็นใจหลายอยู่ไปว่าทางไปทางมาก็
ลำบากเนาะ
ลำบากยุ่งยาก อย่าบอกเด้อน้องแนนก็เคยแบบได้เรียนนำยังเนาะ
อืม ยังมีแต่น้องสองคน
อืม โอ
น้อง้ผู้หนึ่งแม่นบ่ไอ้ปอน
เก้าปีแล้ว
ผู้หน้าแล้ววะ
แม่นแหละ
เพิ่นว่าเหลืออีกจักปียังสิได้
อืม
อืมจะคิดว่าแม่นที่คนที่เจอกันมื้อน่ะอยู่กลางเซนี่
อืม
เจออยู่ไสบ่เจอเจออยู่กลางเซเนาะ
นั่นแหละ
อ่า
อืม
ดีแต่บ่เซใส่กัน
การดีไซน์ใช่บ่
เออขาดิใส่ซื่อซิอืม
บ่ได้ไปเดียวกันกับเจ้านำไป
เจ้าเจ้าเป็นครูมาจากปีละสาวปอน
เก้าปีแล้ว
อืม
เก้าปีแล้ว
โทษเด้อได้เงินเดือนแล้วบ่
ได้แต่เงินอุดหนุน
โอ้ยเนาะชีวิตพี่น้องเอ้ยได้แต่เงินอุดหนุนเรายังบ่ได้แบบว่า
ยังบ่ได้รัฐ
ยังบ่ได้รับอันเป็นแบบว่า เขาเรียกหยังก็
นำนะ
รัฐกร
รัฐกร
ได้แต่พลกร
เก้าปี ยังบ่ได้
อืมน่าเห็นใจหลายอยู่ไปว่าทางไปทางมาก็
ลำบากเนาะ
ลำบากยุ่งยาก อย่าบอกเด้อน้องแนนก็เคยแบบได้เรียนนำยังเนาะ
อืม ยังมีแต่น้องสองคน
อืม โอ
น้อง้ผู้หนึ่งแม่นบ่ไอ้ปอน
เก้าปีแล้ว
ผู้หน้าแล้ววะ
แม่นแหละ
เพิ่นว่าเหลืออีกจักปียังสิได้อั่นเขาเป็น
ผู้น่ะ
ได้รับ
รัฐกรนำเขานะ
อืม
บ่รู้เลย
ยังว่าบ่ได้
บ่มีกำหนด
บ่มีกำหนดบางทีก็บ่ได้เลยจ้ะ
อืม โดยเด้อคุ้มค่าอยู่บ่ซับปอน คุ้มอยู่
บ่ อือ
แบบว่าบวกลบคูณหารแหละสิ้นเดือนมาแหละค่าใช้จ่ายเฮานี่เหลืออยู่บ่เงินตรงนั้นหั้นน่ะ
แม่น
พออยู่บ่
ก็บ่พอแหละ
บ่พอเนาะ
โดย
อืมน่าเห็นใจตรงนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ได้เงินเดือนเนาะแต่ว่าน่าสิเป็นแนวด้วยความที่ว่ามักเนาะแล้วก็
โดย
ชื่นชอบในในอาชีพตรงนี้หั้นนะ
อืม
ก็เลย คือบ่อยู่ในบ้านนี่บ่มีโรงเรียนบ่
นี่แต่ว่าแต่เก่าสอนอยู่บ้านนี่ล่ะถูกย้ายไปนาทม
อื มอืม
ปีหน้าก็ต้องย้ายอีก
จักสิย้ายไปทางใด
อ้าว
อืม
ย้าย
คนโสดเข้าไปได้เลย
อ่าน คือส่งไปไกลออกไกลออกเลยเนาะแต่ว่าดงดงดงวายดินนี่วายได้เนาะ
แม่นแม่น
บ้านนั้นก็แม่นบ่
บ้านข้างนั้นนะ
แม่น
บ้าน
ใกล้ๆนี่นะ
แม่นเอามาโฮมเป็นบ้านเดียวกัน
อ๋อ
อืมแสดงว่านายบ้านนี่ขึ้นบ้านเดียวกันบ่
แม่นบ่แม่
บ้านนี่ก็มีนายบ้าน แต่มันสิลองกันมาแต่มาในบ้านใหญ่แม่นอยู่พุ่น
โอ้ เวลา
อ๋อ
ลองในบ้านแต่ลองมาก็แม่นบ้านนี้
โดยโดยเวลาว่า
อืม
คนล้มคนตายนี่เก็บเงินนี่สองบ้านเลยบ่
แม่น
อืมพอเห็นป้ายขึ้นแต่อยู่พู้นนะว่าบ้านดงไวดินเอ้าอยู่พู้นดงไวดินมันอยู่นี่ก็แบบว่าบ้านแยกออกมาหานะคือสิแม่นเนาะ
อืม
บ้านกกบ้านข้าวนี่อยู่หั่นบ่
อยู่
อยู่นี่ โอ
ตัวนี้เป็นบ้านบก
้พวกนั้นแยกออกไป
แม่น
ว้ามาสร้างว่าแท้
แต่ก่อนแล้วเขาเจ้าสิเอิ้นว่าบ้านนาน้องเดิน
อืม
บ้านดงน้อยบ้านนี้เพิ่นก็เลยมาจัดสรรเขาให้เป็นบ้านเดียวเพราะว่า
อ๋อ
โอ
บ้านเฮาบ่ใหญ่
้
อืมอืม
ก็เลยมาตีเป็นบ้านเดียวสามบ้านเป็นบ้านเดียว
เด้อๆ อันนี้คือนอกเรื่องให้จักหน่อยเด้อเพราะว่าอยากรู้เรื่องบ้านนี่นะเนาะ
อืมนอกเกมเด้
ซุมเจ้ามีแต่ผู้จบๆงามๆเด้อจักสิแม่นวาสนาผู้ใดล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
จัก
ในส่วนนี้หั้นนะ
อืม
คือทางงานสาวปอนเพิ่นก็เป็นครูเนาะเป็นครูก็ว่าผู้ใด
มีหนุ่มๆอยากมาเชาะมาเฮียนนำอยู่บ่นี่เนาะ
อ่าถ้าว่าผู้ใดเนาะอยากมาเรียนนำเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาเรียนได้เนาะสิเรียน
สิรับอยู่บ่นักเรียนนะ
อ่า
รับ
เรียนออนไลน์เนาะมันต้องเรียนออนไลน์อย่างเดียวได้เรียนกับเจ้า
อ๋อ
เห็นกันเก่าแล้วเห็นออนไลน์บัดอยู่บ้านก็บ่มีสัญญาณ
อืมเอาสัญญาณบ่ดีบ่
โดย
มันต้องสัญญาณเนี่ยมันต้องมาใกล้ๆกันจั่งสิสัญญาณดีกันว่าแนวน่ะเอ
อืม
ขนาด
อ
แชตโทรก็ยังยากเลย
โทรหากันมากินกัน
อืม
อืม
ดูอัดเนาะ
ใช้บัตรหลักหยังนี่
นักเก้า
เจ้า
อื
เหี้ยอิหยัง
ม
มันยังไง
เห็นแมงงอดบ่
แต่งกลหวานคืออีพ่อเว้าน่ะบ่
หลักเก้าแต่เก่าก็สัญญาณหลักเก้าแล้วอยู่บ้านเราแบบว่ามันควบคุมทั่วประเทศหั้นนะ
แม่น
กินข้าวกินน้ำมาแล้วบ่สาวปอน
กินแล้ว
กินแล้ว กินกับหยัง
กินกับอัน
เอาไหม
เจ็บมันแข้ง
แจ่วแจ่วกบ
อ๋อ
อือโอ้ของแซ่บตัวหาแจ่วกบ
ยามนี้ก็เจวกบดิ
ของแซ่บเด้อหะ
บ่
เออ
พอดีกำลังมันเลยยามนี้
แม่นๆเราก็มักกินคือกันได้แจ่วกบพี่น้องเอ้ย
มันบ่
จักว่าทันได้กินปีนี้
เอา
บ่มีผู้ไปหาเด้พ่อก็เจ็บตีน
โอ้ฝนบ่ได้ตกบ่นี่คืออยู่พุ่นฝนตกมาอยู่
อืม ตกแบบว่าพอไปป้อยน้อยๆหนึ่งแบบว่า
บ่มีผู้
อืม
มันฮ้อน
ไปหาแหล้วเพราะว่าน้องผู้ชายก็ยังน้อยเนาะ
แม่น
น้องแน่นก็รู้จักตากบตาเขียดอยู่บ่อ้าย
บ่จัก
รู้คือกันเนาะอื
ตามันแนวใดดำหรือเขียว
ม อันนี้สิเป็นสาวโสดบ้านดงวายดินทั้งสองคนนะพี่น้องเด้อสาวผู้ไทยเนาะอัน
แม่น
อันผู้หนึ่งนี่ก็สิเป็นแบบผู้ไทยผสมลาวนะ
ลูกครึ่ง
แม่นลูกครึ่งส่วนว่าสาวปอนนี่เว้าแบบสำเนียงออกผู้ไทยเลยผู้ไทยอัศพร
ผู้ไทยแท้
อืมผู้ไทยแท้
เจ้าน่ะลูกครึ่ง
ผู้ไทยปลอมเขานะ
ผู้ไทยแท้กับผู้ไทยปลอมปะสูสีเนาะพี่น้องเนาะงามเป็นคนละแบบเด้อซุมเจ้า
เรามาแท้เองเช้านี่นะ
งามเป็นคนละแบบสาวปอนมีพี่น้องจักคน
อืม
ห้า
เจ้านี่เป็นเอื้อยหมู่ปะ
บ่เป็นคนผู้ที่สี่
โอ้ยังมีน้อง
โดย
เจ้าผู้ที่สี่
โดย
ก็เหลือว่าเจ้ายังมีน้องผู้หนึงเนาะ
โดย
อืมอ้ายสามเอื้อย เอื้อยน้องสามนะเอาง่ายๆซะเอื้อยอ้ายนะสาม
ไอ้ ไอ้สอง
อืมอ้ายสองเอื้อยผู้หนึ่ง
ไอ้ผู้หนึ่ง
อืม
น้องผู้หนึ่ง
โอ้มีผู้หญิงจักคน
น้อง
ผู้หญิงสาม
โอ้หญิงสามชายสองน้องหล่าผู้หญิงเนี่ยเนาะ
น้องหลาแล้วเด้ อืม
ผู้หญิงน้องล่า
โดยมีครอบครัวบ่แล้วบ่พี่น้องนะ
อืม
มีบ่แล้ว
โสดอยู่ผู้เดียว
ยังแต่ ผู้เดียวนี่แหละ
อืมเฮิงอะไรซะเจ้าน่ะคิดว่าเฮิงอะไรจังสิสละโสด
ยังบ่ฮู้เลย <laughs> ยังบ่มีผู้เอา
อืม
ยังของโสดไปอีกนานเด้
ยังบ่มีผู้เอาเลือกหลายบ่จักสมัครคนงามนี่อยากมีตัวเลือกหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่มีฮอดผู้มาให้เลือกเออบ่มีฮอดผู้มาให้เลือก
มีผู้ให้เลยเนี่ย
แม่นบ่
อืม
แม่น
จัดไปเด้อหนุ่มๆเอ้ย
แม่น
แบบว่ามาดึงน้องเพิ่นขึ้นแหน่ขึ้นจากความลำบากหั้นน่ะ
แม่น
โทษเด้อเงินเดือนน่ะ เงินเงินเงินอ่าเขาเรียกว่าเงินสนับสนุนเนาะ
โดย
ได้เป็นรายเดือนบ่หรือรายปี
บางบางทีก็สามเดือนได้เทื่อหนึ่ง
อืม
บางทีก็เดือนหนึ่ง
เช้า
บ่ปกติ
อืม
ขอว่า
มันบ่คงที่เนาะ
โดย
ประมาณนั้น
ขอว่าเพื่อสิได้รับเงินตรงนั้นน่ะขอย้านเบิดก่อนแหละได้จกทุนใส่หั้นนะ
หมดแล้ว จบ
จกถงใส่
บ่เว้าเลย
อืม
จนบ่มีเงินเลย
อืม
เคยคิดอยู่บ่ว่าโอ้เลิกดีกว่าออกดีกว่าแนวนี้เคยคิดอยู่บ่
คิดอยู่
อืม
คิดแล้วออแล้วสองสองเดือนกลับเข้าอีก
อืม
อ๋อ เคยออกมาแล้วสองเดือน
โดย
กลับเข้าไปอีก
กลับ
เป็นผู้ไทยนำกันบัดนี้
ญ้อนว่าใจมัก อืม
กลับเข้าไปวันนี้
กลับสู่ไปอีก
เอ้า ซ้อมไว้เออ
อายเราก็เป็นผู้ไทยนำอีก
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
เอาเอาผมมาแต่ดนยังบ่เป็นฮอดผู้ไทย
ญ้อนว่าใจมักแหน่เนาะ
โดย
ออกไปสองเดือนแล้วกลับเข้ามาอีกแล้ว
อืม
กันบ่ได้อีบ่ได้ออกเลย
อืมสิออกไปไสบัดนี้
สิเฮ็ดเวียกหยังมัน
ไปหาทำงาน
เจ้าก็คิดอยากไปไทยอยู่บ่ไป
อืม
คิด
ทำการ
คิดอยู่
อืม
คิดมาตลอด
อ๋อ คนแถวบ้านเนี่ยเคยไป เขาไปอยู่บ่
ไป
อื
บ่ส่วนมากบ้านเราก็สิประมาณนั้นแหละพี่น้องก็มีแต่ไป
แม่น
ตัวได้เป็นคือ
ทาง
มีแต่
บ่
ตัวนี้เนี่ยเป็นไม้ตัวนั้น
คือสหปอนนี่ เราแบบว่าเดินทางมาไกลแล้วก็แม่นได้เก้าปีแหละ
แม่น
เนาะ
มันจะได้ไม้ได้
ครึ่งทางเลย
เก้าปีแหละใดที่เจ้าแบบว่าสู้ชนมาแล้วก็อยู่กับชีวิตการเป็นครูหั้นนะแล้วเจ้าสิถิ้มเวลาไหนมันสูญเปล่าบ่หรือว่าสิสิไปต่อบ่หรือสิ
ไม้ตัวนี้ทางไหน
แม่น
พอส่ำนี้หั้นนะ
มันได้สะมัน
เจ้าคิดมุมนั้นน่ะ
สู้ต่อ
มือ
สู้ต่อ
อืม
อืมแต่อันนี้มันก็เป็นแบบว่าสิว่าอาชีพติดต่อก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เกีย
แม่น
เป็นอาชีพที่เรามักหั้นนะถึงมันสิได้เงินเดือนบ่หลายแต่ว่า ใจเรามักหั้นนะได้ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ได้ เขาเรียกว่าถ่ายทอดวิชาความรู้เนาะ
แม่น
เอ่อให้ลูกหลานหั้นนะคือข้อยนี่เบิดสิทธิ์แล้ว <laughs> เอ้าเบิดสิทธิ์แล้วก็สิไปเรียนนำเด้ซะมันเกินวัยแล้ว
จำยากเนาะ
ความจำบ่ดี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนายครูเขาสิรำคาญเด้เที่ยวแต่ถามเที่ยวแต่บอกนะแบบหลงๆลืมๆหั้นนะ
อื ม
อืม
เอาลูกเด้ไปพาบ่
ก็สู้ต่อไปหั้นแหละ สู้ต่อไปเนาะเพราะว่า แบบว่าบ่มีความหวังนะเอาง่ายๆซะจักสิเว้าให้กำลังใจเจ้าแนวใด
มาของชุมชนนี่
แบบว่าอยากได้ให้ได้รับรัฐกรหั้นนะแบบได้กินเงินเงินเดือนคือคนอื่นเขาหั้นนะจักใช้ความหวังแนวใดหั้นนะมีแต่สู้ต่อไปแหล้วเพราะว่า
อืม แม่น
ทางตัวเจ้าก็ว่า ยังบ่รู้ว่าซั่น
ยังให้คำตอบบ่ได้
โอ้โฮ
อืมให้คำ
เลยติ
อยู่ไปวันๆ
ตอบบ่ได้
แต่ก็เขาเคยเรียก
ไปวันๆ
อือ
ร้องไปอยู่บ่แบบว่าชื่อเจ้าอยู่หั้นอยู่นี่
อือ
เงียบเลย อืม ความหวังน้อยๆสุด
บ่มีเลยนะ
สบายแต่น้องแนนบ่ต้องมีเรื่องให้คิด
บางทีจะ ท้ออะไร
อืมท้อแต่บ่เคยถอยเนาะ
อืม
อืม
ท้อแต่บ่เคยถอยสู้ตลอด ทางไปโรงเรียนก็ไกลไกลบางทีกลางมื้อขี่รถไปก็คิดแหละคอย
คิดย้านอยู่บ่
หือ
คิดย้านอยู่
ย้านหยัง
เอาย้านนำเตาะนำทางหั้นนะ
เวลาไปนำทางนำหยังหั้นนะ ประมาณนั้นน่ะนะ
ย้านผู้บ่าวมาลักแบบนี้หั้นนะ
บ่ย้านแต่สิ
แถวบ้านนี่ก็มีบ่คนแบบว่าบ่ค่อยเต็มบ้านเต็มหยังหั้นนะแบบบ้าๆบองๆนี่หั้นนะ
บ่มี
มีบ่
บ่มี
บ่มีเนาะหากแถวบ้านนี่คือสิบ่มีแบบว่า มีคนลัดคนหยังเนาะบ่มีเนาะ
โดย
ทางเข้ามานี่เปรี้ยวขนาดใด
ทางน่ะ
แม่นทางนั้นนะ
เอ้อ
เส้นนั้นมี
เปรี้ยวได้แบบ
เส้นที่อ้ายมานะแม่น
เส้นอะไร
แถว
เส้น
อืม
นั้นหลาย
ที่อ้ายมานะมี
แบบ
ซุมี
เส้นนี้บ่มี
แม่นแบบว่าผู้สอกผู้สาวผู้หญิงไปนะเป็นตาย้าน
แต่ว่าออกไปทางนี้นะบ่มี
เออ
แม่นแบบไปคนเดียวอะนะ
ไปบ่ได้เลย แม้ตั้งแต่
ส่วนมันไปวัดมหาโศกคือยังบ่กล้าไป
ซ้ำรุ่นหมู่เฮาเจ้าก่อยไปเนี่ยก็ต้องไปรถสองหรือสาม
อืม
อืม ถ้าไปคนเดียวแบบบ่มีหมู่บ่มีพวกน่ะเสียว
บ่บ่ไปก็ได้
มันเสี่ยงมันทางมันเปลี่ยว
แม่น
มันเป็นตาย้านโพด
มัน อืม เอาเวลาน้องไปนี่ไปที่แม่นบ่
แม่นมีแต่ออกจากที่มีแต่ไปแต่ทาง้นั้นคุณจัดมันไกลพร้อม
โอ แม่น บ้านมันห่างพี่น้องเอ้ยทางมานะมันมีแต่โคกแล้วก็ทุ่งไร่ทุ่งนา
แม่น
มีแต่ดง
แนวนี้นะ
มีแต่โคกแต่ดง
อ่าพวกผู้แซ่ผู้สาวนี่ก็แบบยากพี่น้องเอ้ย
แน่ๆบ้านนี่จังบ่ได้โผนะ ไปสิกันเนี่ย
แพ้
ยามยามฝน
บ่แบบ
แพ้ตั้งแต่ทางเขาทางแล้ว
นี่ออกบ้านบ่ได้เลย
แม่นแบบว่า
แพ้ตั้งแต่ทางเขา
มันมันแบบมันซอกหลีกเนาะ
แพ้
คนเข้ามาถึงยากหั้นนะ
แทบสิบ่มีคนหูจักสอบเนาะเว้าก็มีแต่เขาถามว่าทางใด
เขา แม่นผู้บ่าวผู้แพ้วก็โอ้เห็นทางก็ไปบ่เข้าไปดีกว่าเออตัดใจครับ
แม่นแม่น
ผู้สาวบ้านนี้ตัดใจโลดเขาก็สิว่า
เขา เขามาเขายังยานเลยบ่
เออ ทางเข้ามาก็
ยามยามน้ำเซหลายก็ลำบากพร้อมไปไสก็บ่ได้อยู่แต่บ้าน
ลอยขวามาเอาน้ำเซกันว่าจะจีบผู้สาวบ้านนี่นะ
อืม
วันนี้เล่นนกไปลัด
ต้องลอยน้ำเก่งในจักหน้อยหนึ่งจั่งมาจีบได้
ตายอยู่
อืม
แต่มันก็มีทางให้ทางแยกพี่น้องมันมีมาสองทางเนาะมีเข้าสองทางนั่นแหละคันน่ะบ่อยากลอยน้ำเซกับผู้แหละโค้งทางนั้น
แม่น
คันสิมานี่ก็ลอยน้ำเซเอา
ถ้าสิลัดทางไกลก็ลอยน้ำเซต้องมาทางไกล
คันซากะเปลี่ยนกันเนาะเทื่อนี้ผู้สาวลอยขวมไปหาผู้บ่าวลอยมาน้ำนี่เคยเต็มเซอยู่บ่เคยเต็มพังอยู่บ่
เปลี่ยน
ล้นจนกลายจนเขามาฮอดในบ้านพี่ก็มี
อืม อื
อยู่ในตีนอยู่ใน
อืม
ม
ตีนหน้านั่นแหละเนาะเอ้ย
อืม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 เป็นคือสิเป็นตาย้านเนาะเวลาน้ำมันขึ้นหลายเนาะ
แม่นพิทยาพี่มันมาทางทางพี่มันขึ้นมาลัดอยู่พี่นำ
อื
อืมมันแตกออกมาเนาะ
ม
แม่น
แบบว่าบ่อนใดมันต่ำ
ลัดบ้าน ทันที
น้ำมันออก
อืมอืมอืมบัดนี้สิถามสาวปอนเด้อสิเอาแม่นบ่ผู้บ่าวเมืองนอกเมืองนานี่เอาแม่นบ่
เอากันมี
โดยเจ้าอยากล้มผู้บ่าวไทยเด้อยากล้มอยู่บ่
อยากล่ม
เจ้าอยากคุยกันอยู่จักปีบาดนี้
แม่นอายุจักปี
อายุผู้บ่าวอะนะ
แม่น
สิเอาจักปี
อย่ามาแนมหาหน้าเนาะ
เว้าเบิ่งดูหา
อืมส่ำใดก็ได้
อืมส่ำ
คุย
อืม
ข้อยนี่ได้บ่ส่ำข้อยได้อยู่
ได้เบิด ได้
อย่าบอกว่า
สูงสุดนะอยู่จักปีเอาง่ายๆได้
จะเอาสูงสุดอะสำหรับเจ้า ที่ว่าคุยได้
สี่สิบ
ขึ้นหรือลง
สามสิบขึ้นไป
สามสิบขึ้นไป เจ้าว่าข้อยอายุจักปีสาวปอน
สามสิบปลายมา
ปลายเท่าใด
ห้าสิบติ
ไปประมาณสามสิบหก
สามสิบห้า สามสิบห้านั่นเนาะ
เออห้าสามสิบหกวะ
อืมสามสิบห้าสามสิบหกบ่ถือจักคน เอาซ้ำนั่นแหละ เอาสามสิบขึ้นไปเนาะ
พอเสลยซ้ำ
สามสิบขึ้นไปฮอดฮอดจักปีบัดนี้สี่ห้าสิบผู้บ่
ประมาณนั้นแหละ
อืมบ่เอาเนาะเจ็ดสิบนี่
อืม
บอก
บ่คันนี้แน่มีแบบกรณีแบบนี้นะคันมีแบบว่าคนที่ว่ามา support ดูแลแล้วก็ ให้การช่วยเหลือเจ้าหั้นนะ
อืม
เพราะว่าเห็นเพิ่นลำบากอะนะพี่น้องเอ้ยแบบเที่ยวไปสอนแต่ว่าบ่มีเงินดับเงินเดือนนี่นะ
แม่นอยาก
บางทีทางมันก็ลำบากบัดยามน้ำเซขึ้นนี่ก็ขี่เรือบ่หรือว่า เจ้าก็ไปคุมื้ออีบ่ไปสอนนักเรียน
ไปคุมื้อบ่ได้ขาด
อืม
แนะนำลำเทขึ้นกะออกมาทางพี่แล้วก็ลัดไปทางพี่มันมีสองทางไปเด้
ไปก็ยากทางนี้ค่ะ
โอ้ มีทางลัด
ทางนี้มันมีทางนี้มันเปื้อนถ้าน้ำน้ำฝนตก
ลัดนี่บ่ได้ข้ามเซบ่เนาะ
บ่
เอ้า คือบ่ได้ข้าม
มันเป็นแผ่นดินต่อกันเด้
เอออะไรเซนไปในใดเนาะบ้านนี่
เชมันคงลงทางดงเห็นพุ่น
อ
บ้านบ้านข้อยไปสือนมันอยู่ทางพี่นี่
ม
พี่อยู่วัง
อืม
แล้วค่อยไปอ้อมพู้นเลย
พี่
อะไรแสดงว่าอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวกันแม่นบ่
แม่นแม่นแต่ว่าทางนี้มันเปรี้ยวมันเป็นตาย้านโพดทางนี้
อื มอะไรจะมันไปในเนาะเซมันงงงงไปแนวใดถ้าว่าลัดไปนี่สิใกล้กว่าแม่นบ่
อืม เชจำพร
ไกล
ไกล
โดย
พอๆกัน
อืม
ไปไปทางนี้นะความสี่สองเทื่อจ้ะ
จักกิโลแต่ละมื้อ
ผู้สาวคู่เนาะสาวคู่กับสาวแบบ ผู้สาวสาวบ้านธรรมดาอันนี้นะผู้สาวโสดทั้งสองคนเลยก็แม่น <coughs> มักผู้ใดอยากลมผู้ใดก็ทักมาอันลืมถามบ่าวลืมถามบ่าวจ่อยคนที่ว่า
เลือกเอาติ
ไอ้แบบว่าเฮ็ดห้องน้ำให้น้องแนนเนี่ยนะเพิ่นบ่ได้คิดแนวใดบ่เพิ่นซอยด้วยความ
เพิ่นช่วย
เสน่หาบ่
อยากช่วยซื่อๆเพิ่นบ่ได้คิดหยัง
ซอยด้วยความเสน่หา
อืมช่วยซื่อๆบ่
เข้าใจบ่ คำว่าความเสน่หาเข้าใจบ่
บ่บ่เข้าใจเข้าใจ
ก็ซอยซื่อและซอยด้วยความที่ว่าน้องเพิ่น
ความน่ารักของน้องเพิ่นซื่อ
อืมน่าฮักน่าหยังหั้นนะก็เลยซอยไป
ๆเพิ่นอีตนน้องเพิ่น
ตรงนี้ บ่ได้มีข้อผูกมัดหยัง
บ่
ก็แสดงว่าน้องเพิ่นก็ยังเปิดไฟเขียวอยู่ติเนาะ
แม่น
เออ มีโอกาสอยู่ติซะ
เพราะว่า
คนที่เข้ามาจีบมาคุย
เพิ่นบ่ได้อันนั้นดอก
บ่ได้มีผู้ข้อผูกมัดหยัง
บ่ บ่บ่มีหยังบ่มีหยังเพิ่นอยากช่วยซื่อๆ
โดยซาปอนมีระบบห้องน้ำ
มีแล้ว
อ๋อนี่แหละเนาะแต่ว่ามี
มันมีแต่เงินนี่แหละ
เอื้อน
ฮะ
เพื่อนเอื้อยด้านหลังเราเรามีครบเบิดทุกอย่างแต่มันขาดแค่เรื่องเดียว
อื ม
การแค้นอย่างเดียวนี่แหละ
ขาดแค่แต่เรื่องเดียว
คู่บ่
เด้อเอ่อ
แม่นขาดแฟนคู่
เงินนี่แหละ
คู่กับเงิน
อืมสองอย่างเด้อแบบนั้น
เอ้าเรามีคู่แล้วมันก็สิมีเงินเองดอกบ่ยาก
แม่น
ซอยกันเฮ็ดซอยกันหา มันบ่ยากได้คันเรามีคู่นะหาเงินคนเดียวนี่มันยากไดกว่าสิเก็บห้าเก็บสิบได้
มันบ่ได้หลายบ่
แม่นคันสองคนหาซอยกันมันได้ไวได
แม่น
หัวเดียวน่ะสองหัวดีกว่าหัวเดียวแม่นบ่ล่ะเขายังว่าเฮ็ดหยังมันก็ไวกันว่าสองคนหรือว่าข้อยเว้าผิดบ่
ถูก
อืม แต่หาสองคนนี่ใช้ผู้เดียวก็บ่ไหวคือกันนะต้องใช้นำกันอ่ะก็ขอให้เพิ่นเจอคนดีๆเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ทั้งสองเอ่อคนนั่นแหละอะไรลืมถามสาวปอนเจ้าอยู่จักปีแหละ
เศร้าเศร้าแปด
อืม28ปี
อืม
เหลืออีก29ก็สิสละโสด
สิบแปดปี
ฮอด28แล้วติ
เบิ่งหน้าตาก็ยังอ่อนอยู่เนาะ
อืมอีหลีเด้
เอาเราได้จังไปนำกันได้นะ
มึงบ่อยากเชื่อได้ว่า28ปีรุ่นนี่28ปีก็จักปีนี่
สิบแปด
อ่า28กับ18น่ะพี่น้องเบิ่งเอา
ส่ำกัน
บ่ได้เด้อหน้าขี้ตัวเด้อน้องแนนนี่หน้าขี้ตัวเด้ออืมเนาะ28กับ18น่ะเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยอืมไปนำกันได้เซยฮะอืมข้อยบ่ได้อยากเชื่อได้ว่าเจ้า28ปีอะเพราะว่าหน้าตามันบ่ให้หั้นนะ
เฒ่าแล้วได้
ยังเว้ยไผสิว่าเฒ่า
อืม
พอดีอ้อๆหน่อย
แม่นยังเป็นตาฮักตาแพงอยู่เนาะส่ำนี้แหละกำลังกำลังเลือกได้พี่น้องเอ้ยคันว่าแก่ไปกว่านี้เลือกบ่ได้เดะตอนนี้เรายังสวยยังงามหั้นนะเราก็เลือกได้
อืม แม่น แม่นยังมีสิทธิ์เลือก
มีสิทธิ์เลือก
บัดหาแต่บ่มีผู้มาให้เลือก
แม่นละ
เดี๋ยวข้อยสิหาใหม่ดอก คนเอ่อตัวเลือกจักหน่อยว่าแต่เจ้าเล่นหยังแหน่
อืม
ข้อมูลติดต่อจะมีเฟซมี LINE บ่มีหยังแหน่
มีเฟซกับแอป
โอ้ LINE บ่ได้เล่นเนาะ
โดย
ส่วนมากคนลาวบ่ค่อยเล่นอ่า LINE พี่น้องเอ้ยนอกจากแบบว่า
แม่น
พวกที่ไปไทยมาแล้วเขาเล่น เขาเล่นเป็น LINE เขาก็มักเล่น
แม่น
อันนั้นพอเฒ่าเด้อนะก็เราก็บ่ได้ห่วงลูกสาวแล้วดอก ถอดเสื้อซื่อๆมันร้อนเห็นน่ะ
เลยคิดว่าตอนเชื่อเราครึ่งขังเนี่ย
ใส่เสื้อหนังเด้ร้อนได้ไปตากแดดมาหาไปยกอิฐยกปูนแม่นอืม
แกปูนแกปูน
หมดเทือนเท่านะ
โพดเนาะอีหลีใดใครอยู่มันยังขึ้นไปนะฮะ
ช่ำก็เพื่อนหมดบ่แม่นเพื่อนคนช่ำอะ
อืม
หลานเพิ่นบ่
อืม
ค่ะ
บ่มีสอบ่
สอขีดหมดแม่ไม่ซอขีดหมดบ่
เอ่ อ
มีได้อลูก
เอามาดูสิขีดนี่โอ้ตาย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 
โอเคเนาะมีหยังสิถามเพิ่นเพิ่มเติมบ่
โอเค บ่มีแล้ว
บ่มีเนาะ
อืมจะถามก็พอแล้ว
ก็ โดยก็มีแต่อ่าเป็นกำลังใจให้เนาะทั้งสองสาวเพิ่น
อืม สาวปอนนี่ก็สาวเนน
ทั้งสาวปอนสาวแนนแล้วก็
แม่น
อ่ะอีบอกไปขีดมา
เป็นกำลังใจให้ทั้งสาวปอนนั่นแหละเนาะที่ว่า ตอนนี้ก็เป็นครูที่ว่าครูอาสาก็ว่าแม่นนั่นแหละ
สาวครูติ ครูฝึกหัด
อืมครูอาสาแล้วเพราะว่ายังบ่ได้รับรัฐกรหั้นนะอืมก็อยากให้เพิ่นได้อ่าพ้อคนดีๆหั้นแหละเนาะ
แม่น
ที่เข้ามาลมมาคุยก็ดี
อาแต่คนจริงใจเนาะ
อืม คนจริงใจแล้วก็
แล้วก็จริงจังนำตัว
ขี้โต๊ะ
เจ้ามักผู้ชายแบบใดเอ้าสาวพรมีสเปคอยู่บ่
สเปคของเจ้านะ
อืมว่าคนหล่อติหรือคนรวย
อ้าวมาแล้วเบิ่งหน้ากันแล้วนะ
มักคนจริงใจ
มักคนจริงใจ
อืม
บ่หล่อบ่รวยก็ได้เนาะ
โดย
ขอแต่จริงใจ
จริงใจบ่ตั๋ว
มันจะคือเว้าถูกใจข้อยแท้มักคนจริงใจว่าซั่นมันบ่ได้มีไปเว้าคือเจ้าจักคนใดอืม
บ่มีแล้ว
แม่นสาวโสดแต่ละคนบางคนก็เออมักคนหล่อมักคนรวยเพิ่นก็ว่าไปนั่นล่ะ
มักคนหล่อสิได้อกหัก
อืมคันว่ามักคนหล่อน่ะเตรียมตัวไว้เลย
กินหลอความหล่อกินบ่ได้
แม่น
เตรียมตัวไว้โลดเอาแบบว่าพ่อหน้าพ่อตาแล้วก็เนาะอ่า
พอเขาวัดได้ปะ
แม่นพวกเขาว่าได้แล้วก็สิ่งสำคัญน่ะคือ ความจริงใจ
แม่นแหละ
ต้องมาก่อนเนาะ
โดย
เรื่องเงินจังหวะทีหลัง แม่นบ่น้องแนน
แม่นอยู่ด้วยกันมีความสุขก็โอเคแล้ว
แม่นแม่นแม่น
อืม
มักคนจริงใจพี่น้องเอ้ยพวกที่บ่จริงใจนะบ่ต้องทักมาเด้อบอกตรงๆซะ
แม่น ตัวตัวหลอกๆมาเนาะ
แม่นพวกที่บ่จริงใจบ่ต้องขอเฟซขอไลน์มาแค่นั้นแหละ
เอาแต่คนจริงใจเลยก็จริงจังนะ
เอาแต่คนจริงใจอืมเพราะว่าไปให้มาหลอกมาลวงน้องเพิ่นนะแต่นี่ก็พอแห้งแล้ว เนาะ
ขนาดนี้ยังซ้ำบ่
อืม เจ้าก็เคยผิดหวังมาอยู่บ่
อืม
เคยถูกหลอกถูกตั๋วมาอยู่บ่
เคยบ่
ค่ะ
หรือว่าจังได
เคยอยู่บ่เคยแบบ
หรือว่าไปตัวเขา
เคยแอบฮักแอบมักผู้ใดแล้วแบบ
มันบ่มีทางไอ้บอล
มันบ่สมหวังอะนะสาวปอน
เคยอยู่
อืมเคยผิดหวังมาอยู่เนาะ
โดย
มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติจะบ่ต้องอายดอกไผก็มีกันทั้งนั้นแหละ แต่ว่าข้อยรู้ว่าเจ้าเคยอยู่บ่เคยแบบว่า เออถูกหลอกถูกตั๋วมาแบบนี้หั้นนะแบบเฮาให้ใจเขาไปแล้วสุดท้ายแล้วเขาแบบว่าอ่า
แม่น
การขี้โต๊ะ
ตอบแทนเรามาด้วยความเจ็บปวดแบบนี้หั้นนะเคยอยู่เนาะ
โดย
อืม
บ่น่าเชื่อนะคนกับผู้จบผู้งามนี่ยังมีคนมาทำลายจิตใจอยู่
แม่น เขาหลอกลงได้ลุเขาหลอกลงคอได้แนวใด
อยากเห็นได้หน้าตาผู้ชายคนนั้นมันเป็นแนวใดเนาะหน้าตาแบบใดหั้นนะอืมอย่าเอามาโชว์มึงดูว่าหน้าตาเป็นจังไดได้อยู่บ่
ลืมไปเลย
ลืมไปแล้ว
ลืม
เออ แม่นแม่นความเจ้า
ลืมตั้งแต่มือตัวบ่
อืมลืมไปโลดมันต้องเก็บไว้ดอกมันต้องจำอีก
แม่น
เนาะ
โดย
อืมเอาพี่น้องคันว่าออกไปมันก็ยาวเนาะยาวนี้เนาะก็สิได้จบคลิปในส่ำนี้ก่อนเนาะอืมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อส่วนข้อมูลการติดต่อเพิ่นก็ทักมาเอานำ
แม่น สนใจก็ทักมาเนาะ
อืมทักมานำลาวเองโลด
แม่น
บ่แฮงไม่มีเด้ตอนนี้
แม่นหายังบ่มีก็ทักเอาน้ำลาวก็ได้
ยอกยอกยอกอืมทักมาเอานำแอดมินได้พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้จบคลิปส่ำนี้แหละ แบบที่แรกก็เราบ่ฮู้ตัวดอก เปิดมาเนาะ
หลักถ่ายเด้
ทักทาย เอาจั่งใดตอบ
ขนาดมาเนี่ยก็ยังบ่ฮู้โตซ้ำว่าบ่สิเอามา
อืม
ต่อไปก็สิแบบจะสิได้ออกสื่อดุๆบ่จัก ตอนนี้เพิ่นกำลังยังแบบว่าบ่กล้าเด้ครั้งแรกก็สิเขินๆอายๆต่อไปก็สิกล้าออกสื่อได้บัดนี้
แม่น
เนาะสาวปอน
เดี๋ยวเพื่อนครูเราอาจจะเห็น
อืม
อาจจะรู้จักว่า เราคืออยู่ในโทรศัพท์
บ่คันเขาเจ้าบ่เล่นก็บ่เห็นดอก เนาะน้อยนักแล้วสิเห็น
มาทางร้อย แซ่
บ่แชร์เลยเนาะแชร์บ่
แซ่อยู่ได้
แชร์มาเฟซบ่
แซ่เฮาเนี่ยเป็นผู้แซ่เฮาก็แซ่อยู่
แนะนำ Facebook สิ อื
อืมอือๆ
ม
โอเคโอเค
พ่อ
โอเคเนาะเว้าหลายมันยาวมันยืดเออ
แม่นๆๆหิว
เว้ายังบ่จบจะเทื่อ
หิวน้ำเด้เอาเอาสบายดีเด้อ
สบายด
สบายดี
อื
ี
ม